สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่บ้านเบาหวย ฮักแม่กสินแชร์ได้นะครับ วันนี้จะพามาดูแนวทางนะครับ แนวทางหวยลาวนะครับ ตกหล่นครับ แนวทางหวยลาวนะครับ เขียนผิดเขียนถูก ลาวสตาร์นะครับ วันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ นะครับ เด่น เก้า กับ สาม นะครับ ก็ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปด นะครับ สามก็ประกอบด้วยนะครับ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม เจ็ด อย่าลืมนะครับ ไปกลับนะครับ ซื้อหวยไม่กลับตับแตกเด้อ กันนะครับ ผมกันมาให้ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า นะครับ สามตัวนะครับ อี พี นี้ผมให้มาสามตัวก็ ประกอบด้วย ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เก้า นะครับ เก้า ศูนย์ สี่ แล้วก็ สาม เก้า หก นะครับ เอาละครับ กาดแต่ตัวนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ ความรักของพ่อแม่เกียรติเสมอนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ รักทุกท่านนะครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อ กาแดดตก